เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับซูเปอร์ฮีโร่กันแล้ว <coughs> วันนี้เป็นวันที่ผมลงคลิปโปรโมทบ่อยที่สุด <laughs> โอ้แต่ก็ดีนะผมพยายามมาก ก็จะมาโปรโมทช่องเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกตอน <laughs> ชื่อว่า EEM ทา mojo R M พี่โตนะครับ นั่นแหละ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับการเบนเทนเกี่ยวกับคลิปตลกเป็นเกม เป็นห้ามตกใจแบบเกี่ยวกับรวมห้ามตกใจ อันนี้ห้ามกลัว Minecraft อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งเขาก็ทำมากมายนะ ซึ่งอย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปต่อไปน้ำลายไหลก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับคลิปหน้า